ท็อปสุดตารางตัว จี อาร์ นะครับเหลือคันสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมสีขาวหลังคาดำนะครับคันนี้เลขไมล์เพียง แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นรถมือเดียวสภาพสวยนะครับและได้เป็นตัวท็อปสุดไม่มีท็อปกว่านี้แล้วคุณผู้ชมนะครับมือหนึ่งป้ายแดงออกอยู่ล้านสองนะครับมาที่บริษัทเพชรยนต์เอาไปราคาเพียง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย คุณผู้ชมนะครับจัดเต็มนะฮะสำหรับชุดแต่ง GR Sport ใครชอบใครถูกใจและหาไว้ใช้งานอยู่นะครับระบบไฮบริดประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ท็อป SUV คัดเกรด A นะครับอยู่กับผมท็อปเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทยเขตมีนบุรีกรุงเทพครับคลิปนี้พามาชม Toyota Corolla Cross ตัวท็อปสุด GR Sport คุณผู้ชมหายากและที่สำคัญนะครับเลขไมล์แค่ แปดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะครับราคาร่วงลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงหลายแสนบาทเลยนะครับรุ่นนี้นะฮะตัวท็อปสุดมือหนึ่งป้ายแดงราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ประมาณล้านสองกว่าๆนะครับตอนนี้นะราคาร่วงลงไปเหลือ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะนะครับรีบจองกันด่วนๆเลยคันนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตัว GR Sport นะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety นะครับ GR Sport ชุดแต่งจัดมาครบคันแน่นอนนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วว่า Safety นะระบบความปลอดภัยสูงแน่นอนนะครับและที่สำคัญได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง คุณผู้ชมนะครับปีใหม่ไมล์น้อยแถมราคาประหยัดแบบนี้นะครับพี่ๆต้องรีบจับรีบจองกันด่วนๆเลยนะครับคันนี้มีการตรวจรถมาให้เรียบร้อยถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่านะครับคันนี้สภาพภายนอกภายในเป็นยังไงแล้วก็พาเช็คโครงสร้างกันอีกเช่นเคย นะครับ สำหรับใครที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับเข้ามาได้ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะฮะ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้า สอง ผมขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจไปพร้อมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาเช็คทุกซอกทุกมุมเหมือนพี่ๆเนี่ยมารับชมตัวรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตัวเองนะครับ อ่ะการันตี warranty ตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมีระบุในสัญญาชัดเจน นะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่มีการตัดต่อตัวรถดัดแปลงตัวถังนะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับมั่นใจในคุณภาพรถที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูคันนี้กันบ้างนะครับ หนึ่งจุดแปด นะ Hybrid Premium Safety GR Sport เป็นระบบไฮบริดนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะไฟหน้าครับเขาได้มาเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับกระจังหน้าเป็นสีดำเป็น no black แบบนี้นะครับดำเงานะสภาพสวยนะครับค่อนข้างหรูเลยนะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross เนี่ยคนหาใช้งานเยอะมากนะเป็นรถพรีเมียมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่ช่วงล่างดีขับขี่สนุกนะครับขับขี่สบายภายในหรูนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะช่วงล่างเขาเป็นช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ ด้วยเป็นช่วงล่างใหม่ให้การขับขี่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คันนี้ไฟตัดหมอกให้มาเรียบร้อยครับซ้ายขวานะครับกระจังหน้าตัว จี อาร์ เนี่ยเขาก็จะไม่ได้เหมือนตัวปกตินะผู้ชมนะครับชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับด้านหลังโลโก้ด้านในนะครับบริเวณเบาะนะครับแต่งมาหมดเลยคุณผู้ชมนะครับคันนี้ติดตั้งกล้องหน้านะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้เรียบร้อยด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังมีครบเลยนะครับด้านหน้าโลโก้ก็จะเป็นโลโก้อะคริลิกนะครับฝัง Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนให้ด้วย นะครับเรียกได้ว่านะระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ใส่มาในคันนี้แบบครบๆเลยนะครับ เนื่องจากเป็นตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับฝากระโปรงหน้าสวยงามครับไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดครับคันนี้นะฮะตัวล้อเขาได้มาเป็นล้อแม็กปัดหน้าเงา two-tone แบบนี้รัดมาพร้อมยางมิชลินนะครับแล้วก็ คิ้วบริเวณซุ้มโป่งล้อก็เป็นสีดำด้วยนะครับยางมิชลินครับปียาง สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นเลยนะครับขอบ สิบแปด ดิสเบรกติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทรอยขูดขีดแต่อย่างใดนะสำหรับตัวล้อแม็กนะครับด้านล่างก็ได้เป็นของเดิมโรงงานนะสำหรับตัวโช้คนี่นะครับมี mark แต้ม คิว ซี เดิมโรงงานมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดพวกรอยคราบขี้ดินคราบฝุ่นมาให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ไฮบริดอยู่ครบเลยนะครับโตโยต้าเนี่ยเขาการันตีนะครับแบตเตอรี่ให้ถึงสิบปีเต็มเรียกได้ว่าใช้ยาวๆคุณผู้ชมนะครับพี่ก็จะเห็นนะว่าจะมีกล้องให้รอบคันด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา นะครับคันนี้ก็ ตรวจรถมาให้เรียบร้อยนะครับจากหน่วยงานภายนอกนะครับที่ได้มาตรฐานถึงสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับและคันนี้กระจก part เดิมจากโรงงานโตโยต้าครับนี่ นะฮะโรงงานโตโยต้าติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันฟิล์มไม่มีรอยลอกรอยถลอกนะครับเดี๋ยวต่อภาษีพรบให้ถึงปีหกเก้าครบจบนะครับเรียกได้ว่าพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยซื้อไปใช้งานได้เลยคุณผู้ชมนะครับ นี่ล้อฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยเบียดขูดขีดใดๆนะครับไฮบริดนะครับประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรเลยที่โตโยต้าเขาเคลมไว้เรียกได้ว่าขับขี่ทั้งในเมืองได้แล้วก็ทางไกลได้แบบสะดวกสบายเลยนะครับมือเปิดสีเดียวกับตัวรถคันนี้มีกันเล็บกันรอยมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ กุญแจรีโมท smart keyless entry แบบนี้นะครับคิ้วกันสาดก็ติดมาให้ทั้งสี่ด้านเลย นะครับอ่ะภายในนะครับคุมโทนมาเป็นเบาะหนังสีดำนะคุณผู้ชมนะครับรุ่นปกติเนี่ยนะครับภายนอกสีเทานะครับแต่ภายในจะได้เป็นเบาะสี red wine นะครับคันนี้ใครชอบเบาะสีดำนะครับได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแบบนี้มาเอารุ่นนี้ได้เลยคุณผู้ชมนะครับหัวเบาะยังเป็นลาย จี อาร์ นะครับเนื่องจากเป็นชุดแต่ง GR Sport นั่นเองนะครับนี่สภาพสวยมากเดี๋ยวฟังก์ชันเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังทีหลังนะครับเดี๋ยวพาเช็คโครงสร้างกันก่อนนะฮะ นี่ครับน็อตไม่มีรอยแกะรอยแงะขันไขขยับทั้งบนและล่างแบบนี้คุณผู้ชมสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คฮะสวยเดิมโรงงานแบบนี้นะครับไม่มีกลับสีพ่นสีมาแน่นอนนะครับไม่มีจิ้มเข้าโครงสร้างมานะครับเพราะว่าเพชรยนต์เนี่ยนะเราซีเรียสเรื่องคุณภาพรถต้องเกรด เอ ห้าดาวนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งเลยคุณผู้ชม นะครับนี่กระจก part เดิมโตโยต้าทุกบานนะครับประตูไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับแล้วก็น็อตเสา เอนะครับบริเวณบานพับทุกอย่างนะครับครบถ้วนเลยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอแบบนี้นะครับด้านหลังภายในกว้างนั่งสบายครับนี่ฮะดูความกว้างของตัวรถของเขาเป็นห้าที่นั่งที่นั่งสบายมากคุณผู้ชมนะ confirm เลยนะครับเพราะว่าผมทดลองขับมาแล้วนั่งสบายจริงๆนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมเม็ดอาร์คนะครับฝั่งขวาครับไม่มีร่องรอยนะครับ บิดเบี้ยวคดงอนะไม่มีโดนจิ้มมาแน่นอนนะครับรายละเอียดรอยคีบระบบโรงงานยังอยู่สภาพเดิมสวยๆแบบนี้นะครับให้ดูอย่างชัดเจนนะครับพี่จะได้รถสวยแบบนี้ไปใช้งานเลยและที่สำคัญเลขไมล์แค่ แปดหมื่น โลคุณผู้ชม นะครับป้ายแดงออกอยู่ล้านสองกว่ายิ่งเป็นชุดแต่ง จี อาร์ ด้วยเนี่ยหายากด้วยนะครับ ที่จะเป็นรถมือสองนะครับเพราะหนึ่งเลยเขาไม่ค่อยปล่อยมานะครับ ต้องรีบจองให้ทันคุณผู้ชมนะครับอ่ะ ไฟท้ายครับ แอล อี ดี Light Guiding โคมไฟรมดำสวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับแล้วก็มีโลโก้ จี อาร์ อยู่ด้านหลังบริเวณฝาท้ายนะครับพร้อมโลโก้ Hybrid นะแล้วก็โลโก้ Corolla Cross อยู่บริเวณด้านหลังแบบนี้เลยนะครับกระจกท้ายนะครับก็เป็น part เดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็ไล่ฝ้านะครับเส้นไม่มีขาดแบบนี้สติกเกอร์ครบรอบ หกสิบ ปีอยู่ครบนะครับด้านบนก็จะเป็นเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะครับด้านบนจะเป็น black top หลังคาดำนะครับติด rack มาให้สองฝั่งนะเป็นตัวท็อป นะครับติดให้ครบเลยนะครับชุดแต่งนะฮะล้นๆแน่นอนนะครับคันนี้นะแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระครับกว้างๆแบบนี้เลยภายในหรูนะครับนี่นะเบาะแถวสองสามารถพับได้นะคุณผู้ชมแล้วก็มีที่บังสายตาให้ด้วยนะครับในส่วนของด้านล่างก็จะเป็น เครื่องมือนะครับต่างๆนะนี่นะครับวางเป็นระเบียบเลยคู่มืออะไหล่แม่แรงนะครับแล้วก็มีชุดปั๊มลมยางมาให้ด้วยนะก็รุ่นนี้นะครับจะไม่ได้ล้ออะไหล่ยางอะไหล่มาให้นะครับส่วนช่วงล่างก็นะครับไม่มีการดัดแปลงตัวรถตัดต่อตัวรถมาแน่นอนคุณผู้ชมค่อนข้างใหม่เลย นะครับกับราคาที่พี่ต้องเสียไปนะครับเพียง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกคุณผู้ชมนะครับนี่ฮะน็อตฝาท้ายไม่มีร่องรอยนะครับการขันไขขยับนะฮะบริเวณรางน้ำฝนสวยงามครับแบบนี้เลยนะครับพวกรอยคราบฝุ่นเดี๋ยวช่างเขาทำความสะอาดออกให้นะครับก่อนปล่อยรถนะนะครับเดี๋ยวเขาจะเช็คความเรียบร้อยให้อีกทีหนึ่งนะครับสติกเกอร์ทุกอย่างนะครับคำเตือนอยู่ครบนะฮะฝาท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับแบบนี้เลยเม็ดอาร์คสวยเดิมชัดเจนนะครับซีลซิลิโคนเนียนเรียบแบบนี้สวยๆเลยนะครับอ่ะ ขออนุญาตปิดนะครับนี่เปิดปิดระบบไฟฟ้าสภาพเดิมไฟท้ายของเดิมโรงงานคุณผู้ชมนะครับนี่นะฮะ body เดิมๆสภาพเดิมๆแบบนี้ นะครับน่าใช้งานน่าสนใจนะฮะคันนี้นี่เม็ดอาร์คนะครับบริเวณโค้งรูปตัวยูก็อยู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับสีขาวก็ดูยากนิดนึงนะนะพวก spot เม็ดอาร์คพวกนี้นะคมชัดแน่นอนนะครับไม่มีผิดหวังแบบนี้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะฮะซื้อได้คุณผู้ชมนะครับนี่ นะรอยคลิประวัติโรงงานสภาพสวยแบบนี้นะครับฟรีดาวน์นะครับก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน กับอีกสองร้อยบาทนะคุณผู้ชมนะครับใครอยากฟรีดาวน์รายได้ประมาณ สามหมื่น ซื้อคนเดียวจบเลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับส่วนใครรายได้ไม่ถึงสามารถวางงบดาวน์เข้ามาได้ นะครับก็จะจัดไฟแนนซ์ผ่านได้ง่ายๆเลยคุณผู้ชมนะครับผมมีธนาคารรองรับกว่าสิบธนาคารพี่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมพาไปแน่นอนนะฮะอ่ะมากันต่อนะครับโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คนะฮะต้องแบบนี้คุณผู้ชม นะครับนี่เรียงเม็ดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะโอ้โหเข้ามาได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ใครสนใจคันนี้นะครับรีบโทรมาด่วนๆก่อนที่คันนี้จะติดจองไปก่อนเหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตัว จี อาร์ สีขาวหลังคาดำนะครับเพราะว่าอีกคันนึงเนี่ยผมปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลูกค้าเนี่ยจองเข้ามาไวมากนะครับแล้วก็เข้ามาดูรถเห็นรถแล้วแบบชอบมาก นะครับ อ่ะน็อตเสาบีฝั่งซ้ายครับไม่มีร่องรอยการแกะแงะเลยนะครับแผ่นเพลทคันนี้ผลิตเดือนมานะครับเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถตรงเล่มแน่นอนครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับใครที่จะซื้อสดนะครับซื้อสดเนี่ยมีบวกแวตนะคุณผู้ชมบวกแวตเพิ่มเติมเข้าไปจากราคาป้ายนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่า ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมเวลาพี่ไปซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งพี่ก็ต้องเสียแวต นะเหมือนกันซื้อรถก็ต้องเสียแวตผมซื้อรถเข้ามาขายเนี่ยนะครับเพชรยนต์ซื้อรถเข้ามาขายเนี่ยก็เสียแวตให้ลานประมูล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันคุณผู้ชมนะทุกอย่างนะครับเสียแวตเสียภาษีหมด นะครับแต่ว่าในตัวของภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมาหน้างานสามารถต่อรองได้นะคุณผู้ชม นะครับอาจจะ ลดตัวแวตลงไปนะครับแล้วแต่จะคุยกันนะฮะเดี๋ยวผมขอเจ้านายให้ส่วนรถมีคุณผู้ชมซื้อรถทุกอย่างราคาต่อรองได้หมด นะครับแต่ว่ารถจากราคาป้ายเนี่ยเพชรยนต์เขาไม่ขายนะต้องแจ้งแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเราซื้อเข้ามาเราเสียแวตเต็ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับการซื้อขายการขายต่ออะไรเงี้ยมันต้องได้กำไรเนาะพี่ๆก็น่าจะเข้าใจกันอยู่เนาะนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ นะดูโครงสร้างก็น่าจะครบถ้วนกันแล้วนะครับ ภายในนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปได้เป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตแบบนี้ปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับนะแล้วก็หัวเบาะได้เป็นลาย จี อาร์ Sport นะครับ พวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่เขาใส่มาให้เนี่ยก็คือเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนและก็ blind spot นะครับสำหรับเซ็นเซอร์เตือนมุมอับสายตานั่นเองนะฮะกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานครับออโต้ฝั่งคนขับแบบนี้กระจกข้างก็สามารถตั้งเป็นออโต้ได้เช่นกันมี central lock นะครับ ในส่วนของรายละเอียดด้านข้างนะครับออโต้ไฟสูงมีให้เรียบร้อยปรับระดับไฟสูงต่ำได้นะฮะแล้วก็กดค้างตรงนี้นะครับฝาท้ายก็จะเปิดปิดเองอัตโนมัตินั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้ผมสตาร์ทรถไว้ให้พี่ๆอยู่แล้วนะค่อนข้างเงียบเลยคุณผู้ชมนะครับไม่มีไฟโชว์ใดๆนะครับนอกจากไฟน้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้นะครับอ่ะ เลขไมล์นะครับวิ่งอยู่ แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรคุณผู้ชมนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมประวัติศูนย์ชัดเจนแน่นอนนะครับไฟหน้าสามารถตั้งเป็นออโต้ได้นะครับที่ปัดน้ำฝนหน่วงเป็นออโต้ได้เช่นกันนะครับคันนี้นะครับจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับความเร็วแปรผันแบบอัตโนมัติถึงจุดหยุดนิ่งนะครับแล้วก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ครับวางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับยังไม่พอครับคันนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาอย่างที่ผมแจ้งไปครับนี่นะฮะดูแสดงผลเป็นแบบ สาม ดี ได้เลยคุณผู้ชมซ้ายขวานะครับหน้าหลังได้เลยนะครับแล้วก็บริเวณเอ่อถ้าเกิดว่าพี่ขับรถไปแล้วพี่เปิดไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้นะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็จะโชว์เองอัตโนมัตินั่นเองนะครับจอกลางเป็นจอเดิมจาก Toyota นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับแบบนี้เลยนะเป็นระบบทัชสกรีนด้วยนะครับแล้วก็รองรับระบบ Apple CarPlay Auto Android ต่างๆได้ครบถ้วนเลยนะครับ นะด้านล่างก็จะเป็นระบบ แอร์นะครับ แอร์ดิจิตอลแบบนี้นะครับพลาสติกยังไม่แกะเลยค่อนข้างใหม่เป็นระบบ Auto Dual Zone นะครับแยกซ้ายขวาอิสระนะครับในส่วนของด้านล่างครับนะฮะก็จะเป็นไฟนะครับแล้วก็สามารถวางของเก็บของได้นะฮะตัวนี้จะไม่ได้มี Wireless Charger ให้นะเสียดายมากนะครับแล้วก็ ปุ่มสตาร์ทนะครับเขาเป็นลาย จี อาร์ แบบนี้คุณผู้ชมนะครับนี่ นะที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะมีโหมดขับขี่ Drive Mode มาให้นะครับเวลาพี่กดเข้าไปเนี่ยนะเลือกเป็นโหมดสปอร์ตก็จะเป็นสีแดงนะครับนี่โหมด Eco ก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็ในส่วนนี้ปกตินะครับเป็นโหมด normal นะแล้วก็จะมี อี วี Mode กับ Traction Control การเล่นการถลายให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะเบรกมือพี่ๆนะสงสัยว่าอยู่ตรงไหนกันนะครับอยู่นี่ นะบริเวณเท้านะครับด้านล่างด้านซ้ายตรงนี้นะครับรุ่นนี้นะฮะ Toyota Corolla Cross ยังไม่ได้เบรกมือไฟฟ้ามานะคุณผู้ชมนะครับและด้านในที่พักแขนพักศอกครับก็จะมีรูเสียบ power outlet ให้อีกหนึ่งจุดนะครับด้านบนจะเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะฮะ ไฟเปิดปิดใช้งานได้ปกติครับแบบนี้นะฮะและในส่วนนี้นะผมชอบมากๆซันรูฟครับเปิดปิดระบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับหน้าหนาวแบบนี้ใครที่ไปเที่ยวนะครับทะเลภูเขาสามารถเปิดรับลมหนาวรับลมบริสุทธิ์ได้เลยนะครับยิ่งอยู่กับธรรมชาติเนี่ยโอ้โหเปิดรับลมอย่างสบายใจได้เลยนะครับและทำให้พื้นที่ภายในตัวรถดูกว้างขึ้นด้วยนะคุณผู้ชมนะครับส่วนใครขับขี่ในเมืองโอ้โหแดดร้อนปิดได้นะครับแบบนี้ นะครับอ่ะ คอนโซลต่างๆไม่มีรอยขูดขีดใดๆนะคุณผู้ชมนะครับอันนี้เล่มคู่มือทุกอย่างครบถ้วนแบบนี้นะครับนี่นะประวัติศูนย์ชัดเจนสวยงามแน่นอนนะครับรถมีที่มาที่ไปตรวจสอบได้นะครับและพี่ดูสภาพตัวเบาะนี่นะครับตึงๆใหม่ๆปีกเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำคุณผู้ชมนะครับด้านข้างสามารถวางแก้วได้นะฮะสองฝั่งแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับภายในด้านหลังเนี่ยกว้างมากนะฮะใครที่นั่งด้านหลังเนี่ยจะสบายสุดๆเลยนะครับมีแอร์หลังให้เรียบร้อยความเย็นทั่วถึงนะครับตรงพรมก็เป็นลาย จี อาร์ เหมือนกันนะครับที่พักแขนพักศอกทุกอย่างนะครับก็จะมีที่วางแก้วแบบนี้ นะครับนี่ ที่วางแก้วแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวเบาะสามารถพับได้เดี๋ยวผมพับให้ดูนี่พับแบบนี้ใครที่จะขนของนะครับ หรือว่านะครับขนคนก็แล้วแต่การใช้งานนะครับเป็นรถอเนกประสงค์นะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยที่น่าใช้สุดๆนะครับทีนี้เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับคันนี้เนี่ยนะผมต้องแจ้งว่าเหลือคันสุดท้ายแล้วนะฮะสีขาวหลังคาดำแบบนี้คุณผู้ชมตัวท็อปสุดไม่มีท็อปกว่านี้แล้วนะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety GR Sport ในโฉมปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หลักหมื่นแบบนี้นะฮะคุ้มค่าแน่นอนนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับห้องเครื่องเนี่ยก็ได้เป็นเครื่องเดิมนะครับ หนึ่งจุดแปด เบนซินนะครับทำงานน้ำมันนะครับตัดสลับกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นแบตเตอรี่เป็นระบบไฮบริดนะครับแบตเตอรี่โตโยต้ารับประกันสิบปีเต็มระบบไฮบริดห้าปี นะครับ warranty ศูนย์นะครับยังเหลือนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะพี่จะได้แบบเนี่ยภายในสวยๆแบบนี้โครงสร้างเดิมๆครับดูคันหน้านะฮะไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับรูกลมสวยแบบนี้เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับน็อตไม่มีรอยแกะเลยคุณผู้ชมนะครับนี่เห็นน็อตไหมน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะครับ นี่นะครับน็อตยึดแก้มน็อตยึดอะไรต่างๆนะครับครบถ้วนนะครับ มีตาปั๊มโตโยต้าให้บริเวณฝาหน้าแบบนี้นะครับน็อตฝาหน้าก็ไม่มีรอยแกะเช่นกันนะครับลอนขึ้นรูปสวยงามนะครับสติกเกอร์รอยเหรียญบาทอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ข้อควรระวังทุกอย่างครบถ้วนแน่นอนพร้อมใช้งานนะครับนี่น็อตด้านในก็ยังไม่เคยแกะเลยกล่องรีเลย์กล่องไฟทุกอย่างนะครับเดี๋ยวช่างเขาตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบของเหลวนะครับเราก็เปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าเรามีศูนย์ไทยพัฒน์ประจำการอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเป็นศูนย์ของเราเลยนะครับเนี่ยพวกของเหลวต่างๆเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะครับ อ่ะเรียกได้ว่าดูแลให้ครบจบนั่นแหละนะฮะ อ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับตัวท็อปคันนี้นะครับ Toyota Corolla Cross คันนี้นะครับกับราคาค่าตัว แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใครชอบใครถูกใจรีบโทรมาปรึกษาแล้วก็โทรมาจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับเงินจองเนี่ยผมไม่มีนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสบายใจได้เงินของพี่ไม่มีสูญหายนะครับแน่นอนนะฮะบริษัทผมมีตัวตนนะครับถึงสามสาขาบริษัทเพชรยนต์นะครับเป็น dealer ระดับประเทศเลยที่เราได้รับรางวัลมานะครับไม่เป็นสองรองใครแน่นอนเรื่องคุณภาพรถนะครับ โอเคครับฝากไว้ประมาณนี้นะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยวันนี้ผมท็อปเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ